เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ทุกคนหลับแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ต่อให้นานเพียงใด รักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ สวัสดี สวัสดี แวบใช่แวบมาแป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวก็เที่ยงคืนแล้ว <laughs> แวบแวบ ห้าเด็กจังใช่ วันนี้เรากินปลาเผา ก็เลยรอย่อย <laughs> หาเพื่อนคุยอีกวันค่ะ ประมาณห้านาที <laughs> ไม่ใช่กินตอนนี้กินไปแล้ว กินไปแล้วก็เลยมาไลฟ์อาบน้ำสระผมแล้ว โผล่มาจากไหนฉันเองก็ไม่รู้แต่ฉันแต่ฉันอ๋อเพลงนั้นปะเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว ทุกอย่างดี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  ดีดีดี น้องแชมยังไม่นอนเหรอครับ เดี๋ยวก็นอนแล้ว วันนี้หนูทำทำสิ่งที่สนุกมากๆมาค่ะ <laughs> หนู happy มาก หนูชอบมาก คิดถึงมากๆครับ คิดถึงมากๆเหมือนกันครับ เมื่อไหร่จะได้เจอเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เจอ เมื่อวันที่สิบ <laughs> สิบสิงหาค่ะ <laughs> เวลาเท่าไหร่ก็มีค่าเสมอ ใช่สี่นาทีมีค่ามาก <laughs> ค่าอะไร ค่าคุกกี้อะดิ <laughs> ทุกคนส่งไก่ทอดอีกแล้ว <laughs> ส่งไก่ทอดทำไม ไม่เอาไก่ทอด มันหิว อุ้ยพรุ่งนี้หนูสั่งไก่ทอดกินดีกว่า ไก่ทอดหาดใหญ่ คิดถึงที่สุดในโลกเลย จริงหรือเปล่า บินกลับไทยสิ <laughs> หลอกเล่น ตั้งใจทำงานนะ ช่วงนี้งานเหนื่อยไหม ซูชิเหรอ ใครที่ส่งอาหารมา ขอให้หิวตอนดึกนะ <laughs> โชคดีที่หนูเพิ่งกินปลาเผามา ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก พรุ่งนี้ค่อยสั่งก็ได้ <laughs> หิวไก่ทอด ใช่หิวไก่ทอด เอ็นดูของกินเต็มเลย ใช่ พอหนูพูดว่าห้ามส่งไก่ทอดทุกคนก็จะส่งไก่ทอดมาเพิ่ม <laughs> เฮ้ยคนนี้ส่งกบ กบอะไร กบทอด <laughs> กบทอดเหรอ ว้าว ดีมากค่ะ ส่งกบ <laughs> ทำยายมางับถึงมีความสุข วันนี้หนูไปเลือกผ้ามา เลือกผ้าแล้วก็ซื้อของจุกจิก เฮ้ย อ้า อ้า เรื่องอะไร อ้า มาเนื่องในอะไร เนื่องในหนูสภาพเป็นหมายมยม <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตกใจ นอนไม่หลับแล้ว <laughs> สะดุ้งทุกคนเย่เลย เย่ เย่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เย้ มีความสุขเพิ่มขึ้น อัปเกรดความสุข level up <laughs> เย่ ใช่ เย่ <laughs> ครั้งนี้หนูเห็นแล้วทุกคน ครั้งนี้หนูเห็น ครั้งที่แล้วหนูไม่เห็น <laughs> เรื่องไอกินไก่ทอด <laughs> เย้ อุ๊ย อินเตอร์ซะด้วย เย้ เย้ ทุกคนวันเนี้ยหนูอะเย็บผ้าด้วยนะ เก่งปะ เก่งปะ หนูเย็บผ้าเองด้วยนะ เดี๋ยวไว้ทำได้เยอะๆแล้วจะเอามาอวด <laughs> แต่เดี๋ยวทุกคนก็เห็น แต่ก่อนอื่นเลยหนูต้องเย็บกางเกงตัวเองก่อน <laughs> คือกางเกงนอนหนูขาดตรงเนี้ย ว้าย ว้าย แล้วหนูก็ดึงมันขาดเพิ่ม มันขาดนิดนึงไม่นิดละ <laughs> เริ่มใหญ่ละ เดี๋ยวหนูจะใช้ skill การเย็บผ้า หนูเพิ่งรู้ว่าตัวเองเย็บผ้าเป็นนะทุกคน แล้วหนูก็จะเย็บกางเกง <laughs> หนูทำกางเกงขาด ไม่รู้ขาดจากอะไรตอนนั้น ใส่ไปซ้อมเต้นมั้ง เฮ้ คืนนี้แหละ หนูจะนั่งเย็บกางเกง ไม่เอาพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> คืนนี้ขอนอนก่อน แวบมาคิดถึงแชมก่อนนอน คิดถึงเหรอ คิดถึงก็มาแฟนมีสิ นี่รอซื้อทุกวัน <laughs> กดวันที่หกแล้วนะทุกคน ขอให้ทุกคนได้มาแฟนมีตหนู เห็นชุดทูช็อตแล้วเจอกันเชียงใหม่ เฮ้ย ตกใจอ่ะ คือทุกคนชอบชุดทูช็อตเชียงใหม่เยอะมาก หนูก็ดีใจนะ เฮ้ย กรุงเทพไม่ชอบหรอ <laughs> แต่ก็ดีใจมาเชียงใหม่กันเยอะๆ เราจะได้เจอกันเชียงใหม่เยอะๆๆๆๆๆๆ เดี๋ยวทุกคนคิดถึงเชียงใหม่นะ คือว่าขนาดวันนี้หนูแบบว่าออกไปที่ที่หนึ่งใช่ไหม ที่หนูแบบว่าเคยไปเมื่อนานมาแล้วอะ ไปซื้อของ ใช่ แล้วหนูอะก็แบบว่าเห็นมันจะเป็นแบบทางเดินอะไรเงี้ย หนูก็แบบถ่ายรูปเก็บไว้ เพราะว่า อุ๊ย ในอนาคตเราคงไม่ได้มาเดินแบบที่นี่บ่อยๆแล้วสินะอะไรอย่างงี้ คงคิดถึงเชียงใหม่อะไรเงี้ย ขอให้มีที่นั่งสำหรับทุกคนไปเลย ใช่ ถ้าไม่มีหนูบอกแล้วหนูเปิดประตูแล้วก็เก้าอี้เสริมเข้าเข้า <laughs> คิดถึงเชียงใหม่มากๆเลย ใช่หนูเหมือนกันวันนี้แบบหนูคิดถึงเชียงใหม่ แล้วก็เลยถ่ายรูปทุกที่ที่ไปเก็บไว้ <laughs> คิดฮอดแชมแชมคิดฮอดละหลาย วันนี้หนูดูอันนี้ด้วยนะ เจ้าแม่นาคีอ่ะ <laughs> คือเหมือนพี่แพรกับน้องขวัญเปิด หนูก็เลยได้ดู เคยดูไหมคะ ร้องไงนะเพลงเจ้าแม่นาคีอ่ะ คำแก้วเป็นงู ชื่อเชียงใหม่ special มากๆ ฮี ก็เลยต้องลงช้าๆ ต้องรอให้ผ่าน ต้องรอให้ผ่าน ceremony ไปก่อน เพราะเดี๋ยวทุกคนรู้ว่ามี มีแชมจิกกี้ <laughs> เชียงใหม่ไม่มีแชมแชมคงเงียบเหงาว้า เดี๋ยวมาเที่ยวบ่อยๆ หนูว่าหนูน่าจะแบบอยากมาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยๆ เพราะว่าใกล้บ้านหนูด้วย บ้านหนูอยู่ลำปางเอง คิดถึงเชียงใหม่แล้วก็คิดถึงน้องแชมด้วยค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงทุกคนแล้ว ผมหน้าม้าหนูยาว ไว้หนูเอาที่หนู ที่หนูเย็บผ้ามาให้ดูนะ หนูถักโครเชต์ด้วยนะทุกคน หนูแบบเคยเรียนเมื่อตอนมหนึ่งใช่ไหม ก่อนที่จะย้ายมาเชียงใหม่ ตอนนั้นหนูอยู่โรงเรียนที่ลำปาง หนูก็แบบเข้าชมรมถักโครเชต์ เมื่อก่อนหนูชอบแบบว่าประดิษฐ์ ประดิษฐ์แบบว่าอะไรก็ตามว่าหนูเข้าชมรมนี้ด้วยนะ การ การประดิษฐ์อะ จำชื่อวิชาไม่ได้อะ การประดิษฐ์ แล้วหนูก็เคยเข้าแบบสเก็ตภาพด้วยแบบวาดภาพ เขาจะสอนแบบวาดวงกลมยังไงโดยไม่ใช้แบบอะไรทาบอะ มันก็จะต้องแบบ จื๊ด จำไม่ได้ด้วย ใช้มือปะ จำไม่ได้ ยาก แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมยังไงให้แบบตรงโดยไม่ใช้ไม้บรรทัดอะไรเงี้ย <laughs> สนุกมาก ปีหน้ากลับไปจะได้เจอกันไหมนะ จัดแฟนมีตดีไหมนะ <laughs> วันเกิดไง อุ้ย จริง แฟนมีตวันเกิด แฟนมีตวันเกิดยังไม่เคยมีแฟนมีตที่ตรงกับวันเกิดเลย <gasps> จริงด้วย ทุกคนเดี๋ยว <laughs> เที่ยงคืนสามแล้วไม่บอกกันเลย ไปแล้วนะ ไปแล้วทุกคนไปนอนได้แล้ว อย่านอนดึก อย่านอนดึก ก่อนนอนก็กินน้ำด้วยนะ เข้าใจไหม ขอบคุณที่เข้ามาเล่นกันก่อนนอนค่ะ หวังว่าจะเป็นก่อนนอนที่ happy happy ไหมเนี่ย หนูมากวนทุกคน <laughs> ทุกคนไม่ได้นอนแหละ <laughs> บ๊ายบาย Good night ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย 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 เฮ้ย เฮ้ย อันนี้บอกว่าห้ามไปใช่ไหม <laughs> ไม่ได้นะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ยายสองตัว เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณค่ะบีบสกุชี่โชว์หนึ่งอัน นี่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  <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาหัวใจไปไปไป อืม <laughs> ขอบคุณนะพอแล้วพอแล้วเศร้าแน่เศร้าแน่ใช่ไหมภาษาอีสานเศร้าแน่เศร้าแน่ <laughs> บ๊ายบาย Good night จริงๆแล้ว ทุกคนอย่านอนดึกนะอย่านอนดึกห้ามส่งไก่ทอดอีกนะ <laughs> ซูชิด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย